เอาละครับโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Anime Fighter นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกว่า เออตัวที่มัน มีให้ซื้อแบบเนี้ยครับ มีให้ซื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะ ผมไม่ นี่เนี่ยครับ ผมอัพมันจนมันเวลร้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะโคตรกากนะครับแป๊บนึง คือ ผมแนะนำอย่าไปซื้อนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ อย่าอย่าเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยระดับ Legendary ใช่ไหมครับ เก่งกว่าอีกนะครับระดับ Legendary มันเก่งกว่าอีกนะครับ จริงๆนะครับ มาละคือมันประมาณเกือบหนึ่งแสนนะครับ แต่ยังไม่ถึงเลยนะครับ แต่ว่า Legendary เนี่ยเจ็ดหมื่นแล้วนะเจ็ดหมื่นนะ ถ้าจะไม่ผิดเจ็ดหมื่นนะครับ เห็นหลายๆคนแบบอยากรู้กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมามาแบบเฉลยให้ดูเลย เพราะว่าผมเคยซื้อไปแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ See you guys next time นะครับ บ๊ายบาย